มูลค่าตลาดเหรียญมีมพุ่งเฉียดแตะจุดสูงสุดของปี 2024 ในปี 2024 เหรียญมีมได้กลายเป็นศูนย์กลางความสนใจของนักลงทุนคริปโตทั่วโลกอีกครั้ง โดยมูลค่าตลาดของเหรียญเหล่านี้พุ่งสูงขึ้นอย่างน่าทึ่งและเข้าใกล้จุดสูงสุดของปีตลาดเหรียญมีมมีความเคลื่อนไหวที่โดดเด่น ซึ่งเหรียญชั้นนำอย่าง Dogecoin Doge และ Shiba Inu SHIB ในขณะที่ตลาดเหรียญมีมเตรียมเข้าสู่จุดสูงสุดอีกครั้งในปี 2024 มีการคาดการณ์ว่าจำนวนโทเค็นอาจเพิ่มขึ้นเป็นล้านตัวภายในปี 2025 ซึ่งได้รับแรงผลักดันหลักๆ มาจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนแพลตฟอร์มเปิดตัวเหรียญมีมในปีนี้ ซึ่งรวมถึง Flockerz Project เหรียญมีมที่มอบทางเลือกใหม่ๆ ให้กับนักลงทุนผ่านระบบแบบกระจายศูนย์ แคมเปญการระดมทุนเหรียญของ Flockerz Flock ยังคงเดินหน้าต่อไปไม่หยุดโดยยอดเงินที่สามารถระดมทุนได้ในช่วงโปรเจกต์เริ่มต้นตอนนี้มีมูลค่ามากกว่า 1.3 ล้านดอลลาร์เข้าไปแล้วเหรียญมีมกลับมาเป็นในวรันตลาดขาขึ้นนี้แค่เริ่มต้นเท่านั้น สัปดาห์นี้ตลาดคริปโตได้รับการขับเคลื่อนด้วยโมเมนตัมเชิงบวกรัวๆ ซึ่งหลักๆ แล้วต้องขอบคุณทรัมป์เทรดที่ทำให้ผู้เดิมพันใน Polymarket ยิ้มออกมูลค่าตลาดรวมของเหรียญมีมพุ่งขึ้นไปที่ 6.89 หมื่นล้านดอลลาร์ใกล้เคียงกับจุดสูงสุดของปี 2024 เหรียญมีมชั้นนำอย่าง Dogecoin Doge ซึ่งเปรียบเสมือนบิตคอยน์ของวงการเหรียญมีมได้ทำกำไรไปถึง 23%ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนเหรียญ PEPE ซึ่งเป็นเหรียญมีมกบสีเขียวราคาก็เพิ่มขึ้นอย่างมากถึง 18.94%ในช่วงเวลาเดียวกันในขณะที่น้องใหม่ที่เพิ่งติดลิสต์ท็อป 10 เหรียญมีมอย่าง First Nearo Bonitrium Nearo ราคาก็ได้พุ่งขึ้นสูงถึง 57.27%ในเวลา 7 วันเท่านั้น แม้จะมีการเติบโตที่น่าประทับใจท่ามกลางเหรียญมีมเหล่านี้ แต่จริง ๆ แล้วตลาดกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเคลื่อนไหวที่ใหญ่กว่านี้อีกเนื่องจากราคาบิตคอยน์พุ่งทะลุระดับ ATH เดิมไปแล้วความเชื่อมั่นจึงเริ่มเพิ่มขึ้น และหลายคนก็กำลังคาดหวังระดับ 90,000 ดอลลาร์ไว้เป็นเป้าหมายถัดไปการที่ราคาบิตคอยน์เพิ่มขึ้นเป็นผลมาจากการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดล่าสุด ซึ่งลดลง 25 จุดพื้นฐานเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา และยังมีความเป็นไปได้ที่จะลดอีกครั้งในเดือนธันวาคม ถ้าราคาบิตคอยน์ร่วงแตะระดับ 90,000 ดอลลาร์คาดว่าจะมีการเคลือ อ่อนไหวเชิงบวกในตลาดคริปโตทั้งหมด การที่เหรียญมีมได้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความผันผวนสูงในปี 2024 ทำให้สามารถดึงดูดนักลงทุนที่มองหาการเก็งกำไรได้จำนวนมาก แต่แน่นอนว่าตลาดย่อมมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา และนักลงทุนอาจจะกำลังเริ่มเบื่อกับความจำเจของเหรียญมีมหาอย่างชิบะอินุหลายพันตัวแล้ว ก็ได้นี่คือเหตุผลที่ Flockerz ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่ายินดีเพราะไม่ใช่แค่การใช้มีมใหม่ๆ แต่ยังยกระดับเหรียญมีมจากการเป็นแค่สินทรัพย์ที่มีไว้เก็งกำไรไปสู่โมเดลแห่งอนาคตของการปกครองโทเค็น Flockerz สามารถกระตุ้นการแข่งขัน V2E ในหมู่เหรียญมีมใหม่และเก่า Flockerz กำลังสร้างเทรนด์ใหม่ในฐานะโปรเจกต์เหรียญมีมที่ขับเคลื่อนโดยชุมชนอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งผู้ถือโทเค็น Flock ทุกคนมีสิทธิ์ในการตัดสินทิศทางของโปรเจกต์มูลค่า 1.3 ล้านดอลลาร์นี้ และการร่วมลงคะแนนในมติต่างๆ ก็จะได้รับรางวัลตอบแทนเป็นโทเค็น Flock เพิ่มเติม Flockerz จึงเป็นโปรเจกต์ที่กำลังกำหนดนิยามใหม่ให้กับเหรียญมีมรวมถึงขยายขอบเขตของ นวัตกรรมและท้าทายความเข้าใจแบบเดิมๆเกี่ยวกับระบบแบบกระจายศูนย์ ความคิดสร้างสรรค์ดังกล่าวไม่ได้มาเล่นๆ เพราะปกติแล้วโปรเจกต์คริปโตใหม่ๆ ที่มีขนาดเล็ก โดยเฉพาะที่เกิดจากแพลตฟอร์มเปิดตัวเหรียญมีมใหม่อย่าง Pump.fun มักจะถูกปกครองโดยคนคนเดียวหรือทีมงานกลุ่มเล็กๆ กลุ่มเดียว ซึ่งมักจะเป็นนักพัฒนาที่ไม่เชี่ยวชาญด้านเทคนิค มีประสบการณ์การเขียนโค้ดน้อย หรือแทบไม่มีเลยความเสี่ยงในโปรเจกต์เหล่านี้ถือว่ามหาศาล เพราะการทำกำไรอย่างรวดเร็วอาจล่อตาล่อใจผู้นำโปรเจกต์ให้ละทิ้งวิสัยทัศน์เดิมได้ประกอบกับสแกมเมอร์ที่มีอยู่เกลื่อน Flockerz ได้เปลี่ยนบทบาทโดยการกระจายอำนาจการควบคุมไปยังผู้ที่มีความสนใจและอยากให้โปรเจกต์ประสบความสำเร็จจริงๆ ซึ่งทำให้การตัดสินใจเป็นไปอย่างโปร่งใสและการมีส่วนร่วมของชุมชนก็จะเป็นตัวกำหนดแนวทางในอนาคตของโปรเจกต์อย่างแท้จริงพูดง่ายๆ ก็คือเอาโปรเจกต์อย่าง Flockerz เป็นโมเดลการกับดูแลที่โปร่งใสปลอดภัยและสอดคล้องกับผลประโยชน์ของผู้สนับสนุนนักวิเคราะห์ตลาดชื่อดังอย่าง Box Mining Across the Rubicon และ Handsome Finance บน YouTube คาดการณ์ว่าตลาดเหรียญมีมจะมาแรงในปี 2025 และ Flockerz ก็อาจจะ พร้อมขึ้นเป็นเหรียญมีมที่ยอดนิยม เมื่อตลาดคริปโตเติบโตและพัฒนาต่อไปแนวทางการปกครองโปรเจกต์แบบกระจายศูนย์ของ Flockerz ก็อาจกลายเป็นมาตรฐานใหม่ที่ช่วยกระตุ้นการแข่งขันในหมู่โมเดล V2E ทั้งในบรรดาเหรียญมีมใหม่และเก่าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของฝูง Flockerz เพื่อบินสู่อนาคตกลไก V2E เป็นแนวทางใหม่อย่างหนึ่งในวงการคริปโตและ Flockerz ก็เป็นเหมือนผู้นำที่กำลังพาแฟนๆเหรียญมีมไปสู่การเปลี่ยนแปลงเพราะเมื่อเข้าร่วมโปรเจกต์ในช่วงเริ่มต้นคุณจะไม่ได้แค่โทเค็นแต่คุณยังมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงของเหรียญมีมนั้นด้วย ปัจจุบันโปรเจกต์ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นโดยเปิดจำหน่ายโทเค็น Flock จำนวน 2.4 พันล้านโทเค็นซึ่งเปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถเข้ามามีส่วนในอนาคตของเหรียญมีมใหม่นี้ไปพร้อมๆกันเพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ทางการของ Flockerz เชื่อมต่อกระเป๋าเงินของคุณ เช่น Best Wallet แล้วซื้อ Flock ด้วย ETH BNB USDT และสำหรับผู้ที่มองเห็นโอกาสดีๆ ใน Flockerz ยังมีอีกข้อเสนอที่น่าสนใจด้วยนั่นก็คือการ staking token Flock ของคุณเพื่อรับผลตอบแทนใน APY ราว 1,200%จากโปรแกรม staking ของโปรเจกต์สัญญา Smart Contract ของ Flockerz ได้รับการตรวจสอบอย่างปลอดภัยแล้วจาก CoinStats ว่าไม่พบข้อผิดพลาดใด ๆ ให้คุณมั่นใจได้ สามารถติดตามข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับ Flockerz ได้ที่ชุมชนบน X และ Telegram เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตหากผู้ใดที่สนใจสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Flockerz บทความนี้เป็นเพียงการให้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับโปรเจกต์เหรียญ cryptocurrency เท่านั้นทางผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาในการแนะนำหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใด cryptocurrency และโทเค็นดิจิตัลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Crypto Shib ขอบคุณค่ะ